ครับก็สวัสดีครับในวันนี้นะครับ เราจะมาทบทวนความรู้ในเรื่องของความร้อนต่อการเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ เพื่อหลังจากนั้นเราก็จะไปทำโจทย์กันนะครับ ก็จากอันนี้เรามาดูความรู้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็สถานะของสารก็จะมีอยู่ด้วยกัน ก็คือจะเป็นอะไรบ้างครับของแข็งใช่ไหมครับก็ยกตัวอย่างเช่นน้ำแข็งใช่ไหมครับแล้วก็ของเหลวก็คือน้ำนั่นเอง แล้วก็เป็นแก๊สก็พวกอะไรก้อนเมฆอะไรเงี้ยครับ คำศัพท์ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่มัธยมนะครับ ก็คือการระเหยนะครับ ก็คือน้ำเนี่ยครับถ้ามีการเปลี่ยนอุณหภูมิอะไรนี้ก็สามารถที่จะระเหยกลายเป็นแก๊สหรือว่าเป็นไอนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิยิ่งสูงนะครับ มันก็จะมีลดลงเรื่อยๆนะครับ มีความเย็นมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดการควบแน่นแล้วก็ตกลงมาเป็นน้ำก็กลับมานะครับ ก็เปลี่ยนสถานะนะครับจากของเหลวนะครับเป็น อ่าเป็นแก๊สนะครับ แล้วก็จากแก๊สก็ควบแน่นแล้วก็ลงมาเป็นของเหลวนะครับ หรือว่าทางด้านนี้ก็ ถ้าอุณหภูมิน้ำนะครับ มัน ลดลงนะครับจนศูนย์องศาเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วเช่นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าน้ำแข็งนะครับมีอุณหภูมิสูงขึ้น มันก็จะ มีความร้อนสูงขึ้น ก็จะหลอมเหลวกลับมาเป็น น้ำได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการระเหิดก็คือ การระเหิดคือหมายถึงว่ากรณีที่ น้ำแข็งนะครับไม่ได้เปลี่ยนสถานะเป็นเป็นน้ำนะครับ มันข้ามขั้นตอนตรงนี้นะครับ มันก็กลายเป็นแก๊สเลยนะครับ แล้วก็ระเหิดกลับก็คือจากแก๊สก็กลับมาเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นความรู้ประมาณนี้ ก็อย่างเช่นนี้อธิบายภาพของการระเหิดนะครับ สถานะของสารนะครับ ก็คือจากของแข็งก็คือน้ำแข็งเมื่อกี้นะครับ ถ้าระเหิดก็กลายเป็นก๊าซหรือว่าเป็นแก๊สนะครับ ก็มีการดูดกลืนอะไรเงี้ย แต่ว่าก๊าซก็สามารถที่จะข้ามสถานะของเหลวนะครับ กลับมาเป็นของแข็งได้ เขาก็เรียกว่าการระเหิดกลับเนาะ ก็จะเส้นตรงนี้ก็คือเป็นการดูดกลืนพลังงาน แล้วก็เป็นการคายพลังงานนั่นเองนะครับ ก็ มาดูนะครับในเรื่องของ Q ก็คือเหมือนปริมาณนั่นเองนะครับ แทนด้วยตัวแปร Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ อันนี้พวกเราต้องนิดนึง ปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะก็จะมีหน่วยเป็นจูลนั่นเองนะครับ ในบทนี้ ส่วนตัวแปร M เนี่ยก็ใช้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็คือ mass หรือมวลก็มวลของสสารก็จะมีน้ำหนักหรือว่ามีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วน L ก็คือเป็นความร้อนค่าความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ หรือว่าค่าสัมประสิทธิ์ความร้อนแฝงจำเพาะของสสารแต่ละชนิดซึ่งก็จะไม่เท่ากันนะ เขานิยามของมันก็คือความร้อนที่ทำให้สสารมวลหนึ่งหน่วยนะครับ เปลี่ยนสถานะไปจนหมดนั่นเองนะครับ มันก็เปลี่ยนไปของเหลวเป็นของแข็งเป็นแก๊สอะไรเงี้ยตามที่เราได้ดูมา มีหน่วยเป็นจูลต่อ เค จี นะครับ ในบทนี้ก็จะต้องมีรู้จักว่าปริมาณความร้อนนะครับ จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ อันนี้เราต้องคุ้นสมการตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะแก้โจทย์ในบทนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับ มวลคูณด้วย C ก็คือค่าความร้อนจำเพาะของน้ำนะครับ ถ้าโจทย์ไม่ให้กำหนดมาให้มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งแคลอรี่กรัมต่อองศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าที่เราอาจจะต้องอทราบเองนะครับ หรือว่าจดจำไปนะครับ ท่องจำไปนะครับ ก็ เอ็ม ซี delta T อันนี้นะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างโจทย์กัน เขาบอกว่าจากหนังสือของวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้มสองนะครับ เราบอกว่าต้องการละลายน้ำแข็งอุณหภูมิที่ติดลบ สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ปริมาตรหรือว่ามวลก็คือ สองร้อย กรัม ให้กลายเป็นน้ำปกติที่อุณหภูมิที่ หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เขาถามหาว่าจะต้องใช้ความร้อนกี่กิโลจูลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ เขาก็กำหนดค่าความร้อนแฝงจำเพาะของน้ำแข็ง ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำนะครับ แล้วก็ค่าความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่าเท่ากับ อันนี้กำหนดมาให้นะ ถ้าโจทย์เขากำหนดมาให้เราก็ต้องใช้ให้หมดตาม ถ้าเราดูจากตัวรูปนี้เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ทางด้านซ้ายมือสุดก็คือน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็งปกติก่อนนะครับ จากน้ำแข็งที่มันแบบว่าติดลบ สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก่อนที่มันจะกลายเป็นน้ำได้ มันจะต้องได้รับความร้อนค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะ เปลี่ยนอุณหภูมิมาเป็นน้ำแข็งที่สถานะศูนย์องศาก่อน และจากศูนย์องศาก่อนที่จะเป็นน้ำนะครับ มันก็ต้องเป็นน้ำที่ศูนย์องศาก่อนนะ ถึงจะกลายเป็นน้ำที่ หกสิบ องศาเซลเซียสได้ มันจะไม่กระโดดข้ามมาเลยทีเดียวเลยอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจแผนภาพด้วยนะครับเนี่ยทำความเข้าใจกระบวนการพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาอธิบายด้วยแผนภาพตั้งแต่ติดลบ สิบ จนกลายมาเป็น หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ อันนี้สถานะมันน้ำแข็งก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ แต่อุณหภูมิเปลี่ยนนะครับ อุณหภูมิที่น้ำแข็งปกติก่อนที่จะเป็นน้ำก็คือศูนย์องศาก่อนนะครับ และตัวนี้ก็คือจากติดลบ เขาเลยสมการที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก็คือเดลต้า T นะก็คืออุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับเดลต้า T วันนี้ก็จะต้องจากศูนย์อุณหภูมิสูงแล้วก็ก็ลบด้วยลบสิบนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสมการตัวนี้นะครับ ก้อนนี้ก็จะมีค่าเท่ากับมวลนะครับ มวลก้อนนี้ก็คือโจทย์มา สองร้อย กรัมนะครับ แต่เนื่องจากคำตอบเขาต้องการเป็นกิโลกรัม ก็แปลงสองร้อย กรัมก็คือหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ กิโลกรัมก็จะมีค่าออกมาเป็นเศษส่วนก็คือ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม เค จี นะครับ อันนี้นะครับคิดว่า น่าจะทันเนาะมันก็เลย M ตัวนี้ก็เลยแปลงจาก สองร้อย เป็น ศูนย์จุดสอง ในหน่วยกิโลกรัมนะครับ แล้วก็คูณด้วย C ค่าความร้อนแฝงจำเพาะของน้ำ อันนี้โจทย์ให้มาเป็น สองจุดหนึ่ง คูณด้วย สิบ กิโลกรัมนะครับ ต่อ เค จี นะครับ มีหน่วยเป็นองศาเคลวินนะครับ ก็ไม่เป็นไรในส่วนนี้นะครับ โอเค ก็เลยได้ตามนี้เป็น C ส่วนอุณหภูมิเดลต้าอุณหภูมิระหว่างตัวนี้คือ ศูนย์ องศา ก็ใส่เข้าไป ศูนย์ องศา แล้วก็ลบด้วยอุณหภูมิของตัวนี้คือคือลบสิบ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็บวกด้วยตัวช่วงนี้นะครับ M จะสังเกตว่าตัวนี้นะครับ <coughs> ไม่มีการเปลี่ยนอุณหภูมินะอุณหภูมิเท่ากันหมดเลย ก็เลยจะไม่มีเดลต้า T นั่นเอง เมื่อไม่มีเดลต้า T ก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ คือมวลคูณด้วยความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ เพราะนั้นมวลของข้อนี้ก็คือมวลสังเกตว่ามวลก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ โอเคนะครับ มวล มวลก็คือ ศูนย์จุดสอง นี่มาจาก สองร้อย กรัมนะครับ ของตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสอง ส่วนในช่วงที่ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสอง อยู่เหมือนเดิมครับ ก็คือ <coughs> มวลจะเท่าเดิมนะครับตอนนี้ ทีนี้เราก็อธิบายต่อนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสอง คูณด้วยอันนี้การความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำโจทย์ให้มาก็คือตองสามเลยนะครับ สามร้อยสามสิบสาม คูณด้วย สิบกำลังสาม ก็บวกด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็คูณด้วย <coughs> นี้ก็มาบวกด้วยช่วงนี้นะครับ ตัวนี้มวลก็เป็น ศูนย์จุดสอง แต่ความร้อนแฝงเฉพาะก็ให้มาเป็นนี้ นี่ก็ลบด้วยตัวนี้ โอเค พอได้อย่างนี้นะครับ ลองพวกเราก็คิดเลขคณิตศาสตร์กันออกมานะครับ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไปฝึกคิดเลขกันออกมานะครับ ก้อนแรกจะมีค่าเท่ากับ สี่จุดสอง นะครับ คูณด้วยทั้งหมด สิบ ยกกำลังสามตัวเดิมนะครับ อันนี้ แล้วก็บวกด้วยนะครับ ช่วงที่สอง ก็จะได้เท่ากับ <coughs> หกสิบหก นะครับ หกสิบหกจุดหก นะครับ คูณด้วย สิบ ยกกำลังสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวช่วงสุดท้ายนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบจุดสี่ นะครับ คูณด้วย สิบกำลังสามเหมือนกันนะครับ สิบกำลังสาม โอเคนะครับ ซึ่งการบวกเลขพวกนี้ก็ตัวที่มันเหมือนกันเนี่ยนะครับ เราสามารถหยิบมาตัวเดียวได้เลยใช่ไหมครับ คณิตศาสตร์ที่เหลือคือเป็นเรื่องของเลขคณิตแล้วนะครับ ก็มีค่าเท่ากับคูณด้วย สิบ ยกกำลังสามนะครับ แบบนี้ที่เหลือเราเอาตัวนี้ สี่จุดสอง บวกด้วย หกสิบหกจุดหก แล้วก็บวกด้วย ห้าสิบจุดสี่ นะครับ บวกเลขกันออกมาก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเขาถามหาว่าจะใช้ ความร้อนกี่กิโลจูลก็ตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ กิโลจูลนั่นเองนะครับ คูณ สามสิบ เคจูลนะครับ มีหน่วยเป็น เคจูลนะครับ ก็เป็นคำตอบนะครับข้อนี้ โอเคนะครับ มาดูแนวข้อสอบนทสทบนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเทน้ำร้อนอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ หนักหรือว่า จริงๆก็ถ้าเทียบกับข้อนี้ก็คือมวลนั่นแหละ มวล สองร้อย กรัมนะครับ แต่อันนี้เอาไปผสมกับในน้ำเย็นอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียสหนัก สามร้อย กรัม เขาถามว่ามันจะได้น้ำอุ่นที่เท่าใดนะครับ เราก็ตั้งสมการว่า Q เพิ่มนะครับ กับเท่ากับ Q ลดนะครับ แล้วก็ใช้สมการที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้คือ เอ็ม ซี delta T เองนะครับ ทีนี้เราก็มาทวนมาแทนค่าเลย M ของข้อนี้ก็คือ สองร้อย นะครับ อันนี้เราก็ใส่ สองร้อย กรัม สองร้อย กรัมลงไปนะครับ คูณด้วย C ความร้อนแฝงจำเพาะของน้ำก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือคูณด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ลบด้วย T ก็คือลบด้วยอุณหภูมิ ผลต่างอุณหภูมิก็คือจาก แปดสิบ องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ จาก แปดสิบ องศาเซลเซียส แล้วจะกลายเป็นอุณหภูมิผสม เรากำหนดให้เป็นตัวแปร T เนาะ เรากำหนดตัวแปร T ก็คืออุณหภูมิผสม เราเลยให้เป็นตัวแปร T ซึ่งย่อมาจาก temperature นั่นเองนะ โอเคนะ คิดว่าคงเข้าใจ ก็จบแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ Q ตัวที่มันเพิ่มขึ้น ก็มวลของมันก็คือ สามร้อย กรัมใช่ไหมครับ คูณอยู่กับ ความร้อนแฝงจำเพาะของน้ำก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว ผลต่างก็ตัวนี้จะสลับกัน จะกลายเป็นคูณด้วย T นะครับ เอา T อุณหภูมิผสม ลบด้วยอุณหภูมิของมันก็คือ สามสิบ องศานะครับ เป็นแบบนี้ โอเค ที่เหลือเราก็แก้สมการใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น สองแปดสิบหก แล้วก็ศูนย์ สามตัวนะครับ ก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ลบด้วย สองร้อย T ใช่ไหม เอา สองร้อย คูณเข้าไปหาวงเล็บเปิด ฝั่งนี้ก็เป็น สามร้อย T ลบด้วย ลบด้วยเท่าไหร่ เก้าพัน ป่ะครับ สาม สาม เป็น เก้า ศูนย์ สาม ตัว โอเค แบบนี้ โอเค เราจะ คิดเลขกันออกมานะครับ ก็จะได้ เดี๋ยว ฝั่งนี้ก็ย้ายมาเป็น สามร้อย ย้าย T มารวมกันเป็น ห้าร้อย T นะครับ ห้าร้อย T ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บวกด้วย เก้าพัน ก็จะเป็น สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ สองหมื่นห้าพัน ทีนี้หลักได้ทีเดียวนะครับ ทีเดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ หารด้วย ห้าร้อย นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์ตัดศูนย์ออกไปก็จะเหลือ ห้าสิบ ทีเดียวก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ เพราะนั้นอุณหภูมิผสมก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ที ก็คือข้อที่สองนะครับ โอเคนะครับ